กราบสวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับตลาดแทรกเตอร์มือสองนะครับ by โมโจ นะ คันนี้นะครับ พามาชมตัว EF514T นะครับจากค่าย yanmar นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้นี่วิ่งไม่ถึง1,000 ชั่วโมงนะครับ รถพร้อมใช้งานมากนะครับคันนี้ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับตัวนี้ ยางก็ยังถือว่าใหม่อยู่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ด้านหลังนะครับ ยางหลังยางหน้า พร้อมใช้งานวิ่งอยู่ประมาณไม่ถึง1,000 ชั่วโมงนะครับ ให้ดูที่นั่งคนขับนะครับ หลังคานะครับ ไม่มีแตกนะครับ ไม่แตกไม่รั่ว คันนี้นะครับ เพิ่มเติมคือท่อนะครับไปทำเพิ่มมาเป็นท่อซิ่งเนาะ บ้านเราเรียกท่อซิ่ง นี่ เดี๋ยวเรามาชมการขับขี่กันนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงไพเราะเลยนะครับ รถวิ่งแค่600 ชั่วโมงนะครับคันนี้ โอ้โหสภาพนี้ ระบบนะครับด้านหลังนะครับผานพรวนยกขึ้นยกลงนี่ปกตินะครับ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ เครื่องแน่นๆนะครับยางก็ยังใหม่อยู่นะครับ โอ้ไม่รั่วไม่ซึมครับนะ ไม่รั่วไม่ซึม ด้านล่างไม่มีรั่วไม่ซึมนะครับ เดี๋ยวมาลองดู มาลองชมการขับขี่นะครับ51แรงนะครับก็ ถือว่าเป็นรถขนาดกลางๆนะครับคลอดมาสูง อย่างตัวนี้นี่คือสภาพเครื่องพร้อมใช้งานมาก อันนี้ช่างเคลมเองเลยนะครับว่าขับนิ่มมากคันนี้ เครื่องมันแน่นนะครับตัวนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือน่าจะเป็นเพราะ มันยังใหม่อยู่นะครับวิ่งไม่ถึง1,000 ชั่วโมง ระบบเบรก วิ่งยังไม่ถึง1,000 ชั่วโมงเลยครับ เดินหน้าถอยหลังไม่มีปัญหานะครับ สวยๆนะครับถ้ามือหนึ่งก็โอ้โหหลายบาทครับนะ ซื้อรถยังต้องซื้อมีแยกอีกใบดันผานพรวนแต่ตรงนี้นะครับ ซื้อคันนี้เราได้เลยนะครับเราแถมให้เลยนะครับใบดันหน้าผานพรวน ก็สำหรับคันนี้นะครับ EF514T นะครับตัว51แรงม้านะ ตัวนี้นะครับจะวิ่งอยู่เพียงแค่614ชั่วโมงนะครับเครื่องแน่นๆเลยนะครับตัวนี้ ส่วนราคานะครับเงินสดจะอยู่ที่ 490,000 บาทนะครับ และคันนี้ครับเข้าสินเชื่อได้ด้วยนะครับมาเข้าสินเชื่อได้เนาะเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ แถมฟรีเหมือนเดิมใบด้านหน้าผานพรวนบริการตรวจเช็คจุดรั่วจุดซึมนะครับ ตรงไหนรั่วตรงไหนซึม เราดูแลให้นะครับตรงนี้ รถคันนี้ก็ถือว่า นะเดิมๆนะครับมีแค่เพิ่มท่อซิ่งขึ้นมา รถเครื่องแน่นๆนะครับ รถเครื่องแน่นๆแล้วก็ ถ้าซื้อมือหนึ่งนี่มันก็หลายบาทนะครับไหนจะต้องซื้ออุปกรณ์แยกอีก แต่ตัวนี้มือสองครับ49นะครับ และยังแถมอีกนะครับใบด้านหน้าผานพรวน คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ รถสภาพนี้ครับวิ่งยาวๆเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับมาลองดูรถได้นะครับรถ ร้านของเรานะครับจะตั้งอยู่ที่แยกบ้านโพนะครับอยู่ที่โคราชเนาะก็พิมพ์ใน Google Map เนี่ยแยกบ้านโพโคราชขึ้นเลยครับ ร้านของเราก็ตั้งอยู่ ติดถนนมิตรภาพเลยนะครับ มีป้ายใหญ่ๆตลาดแทรกเตอร์มือหนึ่งมือสอง เห็นป้ายใหญ่ๆนี่แวะเข้ามาชมได้ครับ รถของเรานี่มีตั้งแต่35แรงยัน72แรงนะครับมีให้เลือกชมเยอะแล้วก็หลายราคาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีราคานี้ราคาเดียว มีหลายราคามีหลายสภาพนะครับตามกำลังลูกค้าเลยครับ แต่อย่างน้อยอยากให้มาลองขับดูนะครับ ลองขับลอง test drive นะครับนี่ครับข้างหลังก็มีพื้นที่ให้ลองไถลองขับนะครับ กว้างนะครับ ลองได้ อยากให้มาลองด้วยตัวเองนะครับ อย่างไรวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ